แก้คิดถึงกันช่วงโควิดครับกับ TCTV Original ครับ
ไข่ไอ้ไข่ปะเนี่ย
ไอ้ ไอ้ไข่โพ่งครับไอ้ไข่ปวดท้องชิ้นนี้เนี่ยมาจากแฟนคลับตัวยงนี่ครับอันนี้ครับแน่
เย็ดเหี้ย
แม่บอกอยากได้อะไรเอาไปหมดเลยผมเนี่ยอยากจะคืนของขวัญให้ทุกคนด้วยครับธง Tattoo Colour ครับฟอมฟอมฟอมผมมีอีกอย่างหนึ่งที่จะให้เลยเสื้อตัวนี้ครับ ห้า สี่ สาม สอง action สวัสดีนะครับทุกคนครับหลายๆคนอยากจะมาดู บ้านผมแต่บ้านผมเนี่ยจริงๆแล้วใช้หลายครั้งแล้วผมมาเปิดแบบใหม่ดีกว่าผมมาเปิดว่าวันนี้ของขวัญแฟนคลับที่เอามาให้ dim Tattoo Colour หรือให้ Tattoo Colour ทั้งวงเนี่ยผมไปแอบเอาอะไรมาบ้างแก้คิดถึงกันช่วงโควิดครับกับ TCTV Original ครับ มาตรงนี้นี่คือใครเดินเข้าบ้านมาต้องเจอแต่ก่อน Tattoo Colour เคยเป็น brand ambassador ของ Sony เป็น Sony Walkman จริงๆเนี่ยอันเนี้ยจะอยู่ที่หน้าร้านโทรศัพท์ทั่วประเทศอันเนี้ยอยู่สาขาอุดรรู้ไหมทำไมสาขาอุดรเพราะบ้านแม่กูอยู่ข้างๆสาขาอุดรแล้วแม่กูไปขอเข้ามาขอรปภแต่ไม่ได้ขอเจ้าของร้าน <laughs> ก็คือพูดง่ายว่าตรงเนี้ยจะรวมเขาเรียกว่าสิ่งที่แม่ภูมิใจสิ่งที่แม่เชื่อสิ่งที่แม่อะไรเขาก็มาวางไว้ตรงนี้อย่างเช่นเนี้ยอันเนี้ยนกคุ้มเนี่ยไว้ป้องกันภัยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นกคุ้มเนี่ยจริงๆแล้วที่เชื่อผิดนะฮะนกคุ้มเนี่ยคือผมซื้อมาหนึ่งตัวแล้วแม่งแถมสามตัว <laughs> นี่มาต่อนี่ก็ที่เห็นทั้งหมดนี่คือคุณแม่เป็นคนจัดนะฮะโล่ประกาศเกียรติคุณศิษย์เก่า
ศิษย์เก่าดีเด่น
ศิษย์ กูเป็นคนชอบทำความสะอาดห้องน้ำใช่ไหมห้องน้ำกูทำความสะอาดตลอดพักเที่ยงเออพักคาบกูไปทำ
ใช่ ใช่เหรอเข้าไปทำอะไรเข้าไปทำอะไร
เขาเรียกว่าจิตอาสาตั้งแต่เด็กครับ
แล้วไอ้ที่มึงโดดข้ามกำแพง
อ๋อนั่นวิชาพละนี่อันนี้ก็มาอีกหนึ่งโล่ศิษย์เก่าแห่งความภาคภูมิใจของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีก็คืออันนี้เราไปร้องเพลงช่วยคณะเขาช่วงที่แบบเขาเลี้ยงศิษย์เก่าอะไรเงี้ยของคณะ
อันนู้นน่ะกูสงสัยแดงๆไงเนี่ย
อืม ไอ้แดงๆเนี่ย
เออ
อันนี้เป็นเครื่องดนตรีเป็นแตรใช้ยังไงนะดูใกล้ๆนะใช้ยังไงให้กูไม่ติดโรคตอนนี้ไอสัตว์มึงดูสภาพนี้ติดเชื้อแล้วเนี่ย
หน้าตาเหมือนมึงไม่มั่นใจยังไงไม่รู้อะ ไม่ใช่แล้วไอ้สัส
เสียงเหมือนหมาหนาวอันนี้
อืมดังชิบหาย
อันนี้ก็ได้มาจากช่วงฟุตบอลโลกไง สองพันสิบ ที่แอฟริกา Tattoo Colour เคยเป็น brand ambassador แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ของโคคาโคล่านะ
สุขใจใครนึกฝัน ไม่ว่าวันใดใด มองไม่สร้างคนยังมีหัวใจ และค่อยๆเพิ่มเติมมาความรักใส่ ให้ความสุขนั้นเป็นของเรา Open up, open up some happiness. Open up, open up some happiness.
เออกูสงสัยมากเลยอันนู้นน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ไข่ไอ้ไข่ปะเนี่ย
นะครับ อืมอันไหนไหน ไอ้ ไอ้ไข่โพ่งครับไอ้ไข่ปวดท้อง
เออแม่งยืนตรงงอยอ่ะ
อ๋อ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยอันนี้ไม่ใช่ไข่อันนี้เป็นหนึ่งรางวัลที่ภาคภูมิใจมันเป็นงานอาร์ตนะปั้นมือนะคุณดูดิเนี่ยดูเนี่ยเนี่ย
อ๋อปั้นมือด้วยเหรอ
ปั้นมือ
สาขาศิลปินกลุ่มแห่งปีได้แก่ วง Tattoo ค่ะ
และนี่คือนาทีที่สี่หนุ่มกลุ่มนักดนตรีมากฝีมืออย่างวง Tattoo Colour คว้ารางวัลศิลปินกลุ่มแห่งปีจากเวที Nine Entertain Award สองพันสิบห้า มาครอง
อันนี้ก็เป็นไวนิลฮองเซอร์ชุดแรกของ Tattoo Colour อันนี้หายากมากหมดเร็วมาก อันนี้ rare อีกอันนึงครับ นี่จะเป็นโค้กช่วงที่ไปโปรโมทเพลงก็ได้มา มีอันนี้มีมีแค่พันขวดในโลก เพราะที่เหลือเขาไม่เอา นี่ก็มีนี่ อันนี้แฟนคลับวาดให้เหมือนกัน กูเคยไปเกาหลีนะ เอารูปนี้ไปทำหมอครับ ผมอยากได้แบบนี้เลย ตาโตแบบนี้ ผมแบบนี้ คิ้วแบบนี้ หน้าตัววีแบบนี้ หมอว่ากูฟังภาษาไทยไม่ออก อ้าว เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสองกันดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 อันนี้เด็ดมากเลยเด็ดที่สุดในบ้านเลยกูเดินเข้ามาเนี่ย
อืม
เนี่ยอะไรเนี่ย
ก็นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่านะครับ ก็จะเป็น standee ต้อนรับก่อนจะเข้าสู่คอนเสิร์ตใหญ่กาลครั้งสองคันเวอร์ เรื่องของเรื่องที่จะเล่าให้ฟังคือเป็นอย่างนี้ การเรียงที่ถูกต้องของ สี่ คนนี้นะครับ คือคุณรัฐ คุณจั๊มคุณ dim คุณตงหลังจากคอนเสิร์ตเลิกแม่กูวิ่งไปหา staff ก่อนเลย แม่จองอันนี้ แม่เสียวอันนี้ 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 พอมาตั้งเสร็จปุ๊บไอ้ตรงแม่งอยู่ตรงนี้ พอแม่กูถอดรองเท้าปุ๊บเดินเข้ามา แม่บอกอยากได้อะไรเอาไปหมดเลย กูเลยตัดตรงออกมา แล้วให้ตรงมาเฉิดฉายตรงนี้ และนี่คือรูปที่แม่กูกลัว อันนี้ฮะ อันนี้ก็คือรูป อันนี้น้องน้องแน็กวาดให้ อันนี้มาต่อนี่ลืมอันนี้เลย อันเนี้ยก็เป็นโปสเตอร์รักเราเขย่าขวัญ
เออแล้วร้อนของเนี่ยอัลบั้มที่เท่าไหร่
ซิงเกิลแรกของชุดล่าสุด อันนี้คือสั่งทำลายนี้เพราะว่าอยากจะได้เป็น limited edition ให้สำหรับคนที่สะสม ที่มาของเรื่องคือร้อนของเนี่ยประมาณว่าเพลงเนี้ยวงอ่ะยังไม่พร้อมจะให้คนอื่นฟังแต่
เออ
dim น่ะเสือกสารแหนร้อนของเก็บความลับไม่อยู่เอาไปให้คนอื่นฟังเลยตั้งชื่อว่าร้อนของ พอได้ร้อนของมาเราก็รู้สึกดีจังทั้งที่เขาด่า แต่ดีจังก็เลยได้มาเป็นภาพพวกนี้ครับอันนี้
ของมึงตัวไหนเนี่ย
อันนี้ของคุณนี่ตัวนี้
อ๋อไซคอนเนี่ย
ตา ตาสวดตาสวดร้อนที่สุดไอ้ตรงแค่เบ่งทุกคนเบ่งของกู
เออตรงนี้
เออของกูเก็บไม่ไหวแล้วไงทะลุทะลักออกตาแล้ว
โอ้เก็บไม่ไหว อืม
น้ำออกตาแล้ว <laughs> มาต่อมาเรื่อยๆนี่ทั้งหมดที่เห็นนะครับ คือคุณแม่จัดเองหมดเลย ผมไม่ค่อยได้จัดอะไรเลย นี่มาถึงอันนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นคุณแอมนะคุณแอมแอม dim นะครับให้มา
อืมตั้งแต่มาบ้าน
อ่าเยอะๆมาอีกอันนึงช่วยจับหน่อยปึ๊บอ่าอันนี้ฮะ อันนี้อืมโอ้ยทำเองแน่นอนแล้วขอบคุณมากๆครับ อย่างเงี้ยยิ่ง handcraft ไม่ต้องเนี้ยบไม่ต้องหรูมีค่าต่อจิตใจที่สุดในโลกเลยผมจะบอกให้ มาที่รูปคล้ายครับ ไปเดินงานอาร์ตเลนมาเขาก็วาดรูปให้อันนี้อีกปีหนึ่งแต่จะมีอีกชิ้นหนึ่งที่แบบว่าพอพวกมึงเห็นเนี่ยกรีดการ์ดแน่นอน
อืม ชิ้นไหน
ยังไม่อยู่ในนี้อยู่ข้างนอกด้วย
อ๋อ
เป็นของขวัญจากแฟนคลับที่สามารถตั้งทนแดดทนฝนได้ เดี๋ยวกูพาไปดูนี่มาถึงนี่เลยนี่อันนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภูมิใจของแม่นะครับ เพราะว่าเราทั้งสามคนเรียนที่ม.ขอนแก่น แล้วเราก็ได้นี่ครับศิษย์เก่าแห่งความภาคภูมิใจ
เดี๋ยวนะศิษย์เก่าแห่งความภาคภูมิใจอีกแล้วเหรอ
มึงรู้ไหมหลายๆคนพูดถึงคำนี้ทุกคน
เขาไม่รู้จริงๆเหรอวะ
ไม่รู้กูเฮี้ยแค่ไหนมันเถอะ อันนี้มาต่อมานี่ควิกแสบนะครับภาคภูมิใจอีกหนึ่งอันครับ Tattoo Colour เราเคยได้เป็นพรีเซนเตอร์ของควิกแสบนะครับ
เจ็บสักกี่ครั้ง ก็ไม่จ
เจ็บแล้วไม่จำ ไม่ไหวแล้ว สี่บทเรียนเจ็บแสบ
ผมเลยขโมยนี่มานี่
นี่คือเขาให้ไทยค่าตัว
ไม่ใช่ให้แต่ตัวเอาไว้ขับใส่หัวพ่อมึงไงเหี้ยไม่ใช่อันนี้เป็น mock up ว่าจะติด mock up รถเมล์แบบนี้มึงเฮียเห็นครั้งแรกเดินห้องประชุมกูมองไปที่กลางโต๊ะกูบอกเชี่ยฝันไปว่าเนี่ยคือตบตบหน้าเลยแบบ
อืม ศิลปินดาราที่ประสบความสำเร็จจะต้องมีรูปตัวเองอยู่บนรถเมล์
เออคนบ้านนอกคิดอย่างเงี้ยคนคนกูอ่ะกูขอนแก่นอ่ะเวลาเข้ามากรุงเทพแบบโอ้ยอ้ำพัชราภาโอ้โหคนนั้นคนนี้ขึ้นรถเมล์แต่พอมาถึงตัวเราเองอ่ะขโมยแม่งเลยตื่นเต้นสับเอออันนี้ก็อีกอันหนึ่งครับอันนี้เป็นได้มาในฐานะกรรมการ
อ๋อ
Imperial Music Award นะครับ สองพันสิบเจ็ด ที่ไปเป็นกรรมการกับ The Guitar Max เขาชวนไปมาตรงแนวตรงแนวอ่าเริ่มต่อมานี่ก็นี่อันนี้ที่ได้เล่นซีรีส์บ้างซีรีส์หนัง Workpoint นะฮะเล่นกับน้องพีคนะครับอืม
อืม
น้องพีคแล้วก็ผีพายผีพายที่ชอบไปเชียงรายนะ
อุ้ยแต่อันนี้กูชอบนี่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 ตัวนี้กูชอบเลยนะเออเนี่ยกูชอบฮา
สายสิญจน์สายสิญจน์อืมอืมอันนี้มีใครถามมึงหรือเปล่า <laughs> นี่ไงกูนี่ถึงแม้จะไม่เดินแล้วครับถึงแม้จะบุดเบี้ยวนิดๆหน่อยๆเราก็เก็บไว้นะครับขอบคุณน้องพัดวีด้วยนะอืมมาถึงอันสุดท้ายภาคภูมิใจมากครับนี่เดี๋ยวก่อนนู่นเลยสีชมพูนั่นเลยชิ้นนี้เนี่ยมาจากแฟนคลับตัวยงแฟนพันธุ์แท้ตั้งแต่กูเกิดนั่นคือพ่อแม่ผมเองครับอันนี้จะเป็นความภูมิใจของเขาเล่นกับ ที พี โอ ครับ Thailand Philharmonic Orchestra เออเล่นที่หอประชุมมหิดลสิทธาคารใหญ่มากและแต่ละอย่างคือแบบอลังการคือขึ้นเวทีสั่นอะขาสั่นแล้วเล่นกับนักดนตรีกับร้อยคนเขาเลยภูมิใจเขาเลยไปตัดรูปตัดเรื่องมาทำกรอบรูปให้ลูกชาย
อืม อ๋อ
สุดยอดมากขอบคุณนะนะครับแม่หลายๆคนอยากเจอแม่ผมแล้วเดี๋ยวผมพาไปเจอคุณแม่ครับแม่สวัสดีครับ อันนี้ผมบอกเลยค่ากรอบพันสองค่าชุดพันห้าค่าแต่งรูปห้าหมื่น รูปพ่อแม่เต็มบ้านไปหมด
เออ
โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูของขวัญที่ผมบอกว่าสามารถอยู่ outdoor ได้
ชิงช้าเนี่ยเหรอ
ชิงช้าครับที่ทำให้พ่อมึงนั่งครับกับแม่มึงด้วยไอ้เหี้ย <laughs> นี่ครับอันนี้ครับ
เด็ดเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
แน่ เป็นยังไงรูปปั้นครับผมจำบอกรูปปั้นเอี่ยวเล็ดแมนทอย
Surprise, motherfucker.
เออก็เหมือนเหมือนอยู่นะแต่จริงๆนี้วันนี้ผมไปเดินที่ถนนอาร์ตเลนมาถนนศิลปะที่มขเขาบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเขาจะปั้นให้ผมบอกว่าพี่จะปั้นผมยังไงผมบอกว่าเออเดี๋ยวพี่จะส่งน้องนะไปที่เกาหลีนะแล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บกลับมาหน้าหล่อๆปุ๊บนะแล้วเดี๋ยวพี่จะปั้นให้ดังเลย <laughs> ตอนแรกเนี่ยผมบอกว่าพอปั้นเสร็จใช่ไหมผมก็ดีใจเฮ้ยเอาไปได้เลยไหมก็เลยจะกอดไปปุ๊บทั้งดินเหนียวเขาเลยบอกว่าจะเอาดินเหนียวไปให้พ่อปลูกต้นไม้เหรอเขาบอกว่ารอกูหล่อปูนปลาสเตอร์แล้วส่งไปให้ส่งมาให้ที่กรุงเทพเลยครับน่ารักมาก <laughs> เรามาดูกันต่อครับอันนี้คือจะเห็นเลยว่ามีทุกรูปแบบตั้งแต่สมัยผมยาวผมสั้นก็นี่น้องน้ำนะครับ เอ็น เอ เอ็ม เนี่ยบอกหน้าเหมือนเดิมหมดเลยมีแบบหน้าเหมือนเดิมไม่พอมีอย่างที่เหมือนเดิมครับ
สันดาน
สันดานไม่พอสันดานเฮียเฮียเฮีย ขอบคุณน้องน้ำด้วยครับชิ้นต่อมาที่กอดอยู่นะครับนี่หมอนครับผมปั๊บ
นั่นมันหมอนพี่เอจิรากรนี่ครับ
มึงดูว่าพี่เอ๊ะยังไงมึงดูสินี่เขาทำให้เลยครับ Happy Birthday วันเกิดผมด้วย
ใครให้มา
น้องมิน็อกคิโอครับผมหรือว่าชื่อหมอนวะแต่ว่าขอบคุณมากๆนะครับที่ให้มาก็เป็นวันเกิดที่เยี่ยมยอดอีกหนึ่งวันนะครับชิ้นต่อมาครับชิ้นนี้ครับชิ้นนี้นี่โอ้โหพอยเลยนะฮะมีลายเซ็นทุกคนครับรู้สึกว่าชิ้นนี้เนี่ยวันนั้นพวกเราไปทำบุญที่บ้านเด็กกำพร้ามา Tattoo Colour แล้วก็ถือโอกาสเป็น meeting แฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยตอนแรกที่ได้มานะเว้ยก็มองมึงจะมาล้อมกรอบอะไรก็นึกว่าจะเป็นรูปอันนี้ไม่ใช่รูปเป็นนิทานหมีภูกับพิกเลตเนื้อเรื่องคือประมาณว่าเหมือนกับว่าหมีภูเดินไปกับพิกเลตเนี่ยหมีภูเดินนำนะพิกเลตเดินตามอยู่ดีๆพิกเลตก็ถามว่าหมีภูหมีภูบอกว่าหันหลังไปว่าไงพิกเลตมีอะไรหรือเปล่าพิกเลตบอกว่าไม่ได้มีหรอกเรียกเฉยๆหมีภูก็เออมึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงนะเรียกเฉยๆแต่สุดท้ายก็ทั้งสองคนก็เดินไปด้วยกันได้ด้วยดีเหมือนกับว่าตัว Tattoo Colour เองหรือว่าตัวผมเองนะฮะเราเนี่ยเป็นหมีภูส่วนแฟนๆทุกคนนะครับเหมือนพิกเลตขนาดว่า Tattoo Colour เนี่ยเราเป็นคนนำเพื่อจะพาแฟนคลับไปไปแต่ละที่ไปดูงานแต่ละงานแทนที่ว่า Tattoo Colour จะหันมาถามว่าแฟนคลับยังติดตามพวกเราอยู่ไหมกลับเป็นแฟนคลับที่ถามว่า Tattoo Colour ยังอยู่ไหมหมายถึงว่าคนข้างหลังมาเรียกประมาณนี้ไม่ใช่ว่าแค่ความสัมพันธ์กับแฟนคลับนะความสัมพันธ์มิตรภาพแบบเพื่อนฝูงหรือว่าพี่น้องทุกอย่างไม่ว่าคุณจะนำหน้าหรือคุณจะถอยหลังอ่ะแต่ว่าคนถอยหลังเขาจะเรียกทำไมทั้งที่ว่าเขาเห็นคุณอ่ะคือเรียกเพื่อบอกว่าเฮ้ยถึงแม้มึงจะไม่ได้หันมาดูแต่ฉันน่ะยังอยู่นะยังเป็นกำลังใจให้เธออยู่อะไรประมาณนี้มีเพลงด้วยนะหนูมีภูมีลูกเมียวเมียว <laughs> มีหลายตัวมีหลายตัว
มีตัวไหนอีก
ไอตัวหางผูกโบไหม
ตัวอะไรอ่ะร้องไง
อียอเฮ
ไม่ใช่แล้ว
อียอเฮ <laughs> เออก็นี่เป็นอีกหนึ่งอันนะครับที่ทุกคนร่วมกันเซ็นไว้ถึงแม้ว่าเราจะเดินไปด้วยกันแต่การที่เราจะคิดถึงแฟนคลับมันจะทำให้เราคิดถึงได้ตลอดเวลาว่าเรามีเขาอยู่ข้างๆตลอดไงประมาณนี้ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนมีความหมายมากๆเลย อันนี้นะครับคือตอนแรกที่ได้มาน้องก็ถามว่าพี่ dim อ่านภาษาเกาหลีออกไหมเราก็ไม่รู้ว่าเป็นคำด่ากูหรือเปล่าเราแปลไม่ออกอยู่แล้วเราก็นึกว่าน้องไปดูคอนเสิร์ตแบบใครๆมาอย่างเงี้ยเราอยู่ดีมาดู Tattoo Colour ตอนสุดท้ายพอดีก็เลยว่าอ่ะยื่นให้พี่ dim ไปซะหยิบมาเฮ้ยมันน่าจะมีความหมาย
เขาอาจจะตั้งใจเขียนมาให้มึงโดยเฉพาะหรือเปล่าว่าไอ้โง่อะไรเงี้ย
อ๋อคือไอ้ เอาแบบโกรธกูไอ้ สุดยอดเลย
เออใช่ใช่ใช่กูก็ว่างั้น
อย่างเงี้ยเหรอ ไม่น่าใช่นะไอ้ dim เนี่ยแปลออกมาว่านี่ครับ dim โอป้าสรังเฮอ่าอีกด้านหนึ่งครับเหมือนกันเลยคำเดียวกันเลยโอป้าข้างล่างเขียนว่าเทปะก็คือว่า dim โอป้าเตะตะกร้อเก่ง <laughs> เราก็เพิ่งรู้วันนี้มาค้นของที่ว่าแฟนคลับให้มาแล้วค้นไปค้นมาปุ๊บก็เจออันนี้เจออันนู้นเจออันนั้นแต่ว่าต้องบอกกันนะครับว่ายังเหลืออีกหลายอย่างมากๆที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเอาไปเก็บไว้ที่บ้านที่อุดรวันนี้อย่างที่บอกครับผมเนี่ยอยากจะคืนของขวัญให้ทุกคนด้วยครับผมมีอันนี้ฮะ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ชงกับน้ำเย็นแทบจะมองไม่เห็นสีครับผมทุยนี่ครับธง Tattoo Colour ครับฟอมฟอมฟา ทุกอย่างที่ผมจะให้วันนี้นะครับมีอย่างเดียวมีผืนเดียวมีสิ่งเดียวในโลกนี้ครับธง Tattoo Colour นี้ครับถูกใช้ในการเล่น เอ็ม วี เซาเถอะใน part live session นะครับที่บนเรือด่วนเจ้าพระยานอกจากนี้ครับผมมีอีกอย่างหนึ่งที่จะให้เลยจากหัวใจเลยคือเสื้อตัวนี้ครับ ใครที่แชร์คลิปนี้จากช่อง Tattoo Colour ที วี Subscribe เรียบร้อยนะครับใครแชร์เราจะสุ่มแจกให้ทันทีนะครับอยากได้แบบลายเซ็นทุกคนบนธงอยากได้ลายเซ็นบนนี้หรือไม่อยากได้ลายเซ็นเดี๋ยวติดต่อไปแต่ขออย่างเดียวขอแค่แชร์วันนี้ครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม tctv วันนี้มาแค่คนเดียวแต่ว่าช่วงโควิดแบบนี้นะครับทุกคนรักษาตัวด้วยครับวันไหนเราว่างฟ้าเปิดเรามาเจอกันผมรู้ว่าทุกคนคิดถึงผมพวกเราก็คิดถึงทุกคนครับขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับขอบคุณแฟนๆ tctv ติดตามไว้ครับแล้วเจอกันครับขอลาไปก่อนครับ tctv สวัสดีครับไปแล้ว
อ่าแล้วโปสเตอร์อีกอันหนึ่งนี่อัลบั้มไหนวะ
โปสเตอร์ไหน
โปสเตอร์ขวามือที่กูเห็นเนี่ย
อันนี้กูบอกกันนะถ้ากูตั้งนะแบบนี้นะชุดที่เก้าจงไหว้